สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยผู้ร่วมบารมีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ สวัสดีท่านแรกนะครับสจ.กิตติศักดิ์แสงเพชร ท่านก็เตรียมตัวลงสมัครสอบจ.อำเภอหาดใหญ่นะครับ น่าจะไม่พลาด ท่านก็มีการเตรียมตัวเตรียมการและก็มีประสบการณ์เพียงพอต่อการรับใช้ประชาชน และก็ยืนอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยอย่างแข็งขันมุ่งมั่น ดังนั้นชั่วดีทีห่างอย่างไรพี่น้องประชาชนก็จับตาดูนะครับลงรับใช้พี่น้องชาวสงขลาเขตหนึ่งหรือเปล่าไม่ทราบ ก็ช่วยโอกาสประชาสัมพันธ์ให้ วันนี้นะครับผมไม่ได้สวมเสื้อแดงก็จริงแต่ว่าหมวกแดง ได้รับเชิญจากแกนนำเสื้อแดงนะครับ ด้วยความเคารพรักยิ่ง ตั้งใจจะไปร่วมเวทีที่กรุงเทพวันนี้ แต่ติดขัดทางกายภาพไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ไหนๆก็รำลึกถึงเสื้อแดงแล้ว พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงทุกท่าน ย่อมเข้าใจดีว่าท่านไปชุมนุมเสื้อแดง ตอนนั้นเพื่ออะไร เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ใช่การเมืองสีเทาสีดำที่เป็นอยู่เช่นนี้ เสื้อแดงทั้งหลาย นะครับศรัทธาในนายใหญ่ พูดง่ายๆว่า ศรัทธาพรรคเพื่อไทย ศรัทธาพลังประชาชน ศรัทธาไทยรักไทย เพราะในขณะนั้นไทยรักไทยตั้งขึ้นมาเนี่ย เชี่ยวกราก ท่ามกลางกระแสความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชน นายกทักษิณในขณะนั้นก็ยังหนุ่มปอ นะครับเป็นหัวหมู่ฝ่ายประชาธิปไตย อย่างแท้จริงก็ว่าได้ พี่น้องคนเสื้อแดงได้รับผลงาน จากรัฐบาลพรรคเพื่อไทย จนติดใจ เพราะไม่มีรัฐบาลใด นะครับที่ตั้งประเทศไทยขึ้นมา สามารถทำผลงานอย่างฉับไวถึงลูกถึงคนเช่นนั้น พี่น้องประชาชนต่างฝากความหวัง ไว้อย่างสูงสุด เพื่อไทย ไทยรักไทยพลังประชาชนก็ชนะการเลือกตั้งทุกครั้ง ทั้งที่เขาพยายามกำจัดสกัดกั้น แต่เมื่อถึงวันวันหนึ่ง นะครับ เพื่อไทย ไทยรักไทยเนี่ยเขาได้จัดตั้งรัฐบาล ผลงานยังติดตามประชาชน อำนาจเผด็จการช่อฉนก็ปล้นอำนาจไป ด้วยข้อหานานาสารพัดเท็จบ้างจริงบ้างพี่น้องประชาชนก็คงตาสว่างขึ้นมาแล้ว เมื่อเขา ยึด อำนาจ ไทยรักไทย เขาก็มาตั้งพลังประชาชน พี่น้องประชาชนก็ประทับใจผลงาน ก็ติดตามเลือกพลังประชาชนจนได้เป็นรัฐบาลสมัครเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นมันก็ยังตามราวีไม่มีที่สิ้นสุด ยุบ พรรคต่างๆนานาอีกยุบพลังประชาชนตัดสิทธิสมัครทำกับข้าว ก็เพราะองค์กรอิสระซึ่งมันไม่อิสระเหมือนจะทำตามใบสั่งขวังอำนาจชั่ว หลังจากยุบพลังประชาชนเขาก็มาตั้งเพื่อไทย นะครับยุบพลังประชาชนตอนนั้น ประธานโทษผมเรียบเรียงหน่อย ผมจำไม่ค่อยแม่นหรอก เมื่อยุบพลังประชาชน มันก็แตกทัพสสในพลังประชาชนส่วนหนึ่งก็ไปเห็นแก่อามิสสินจ้างไปเห็นแก่ตำแหน่งใหญ่โต ก็ขนลูกพรรค สมัครพรรคพวก ออกไปตั้งพรรคสีน้ำเงิน มีกระบวนการงูเห่า แตกกันแล้ว และก็ตามที่จริงนะครับ จะเสนอสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ในขณะนั้นเสนอได้อีกรอบเพราะมันไม่มีกฎหมาย นี่ฟังความเห็นของ กูรูทางการเมืองมา ส่งสมัครลงเป็นนายกอีกรอบก็ได้ แต่มันมีสัญญาณจากแดนไกลว่าไม่เอาแล้วสมัครเป็นนายกเนี่ยมันสั่งไม่ได้ สมัครมีความเป็นตัวตน ของตัวเอง ไม่ค่อยเกรงใจใครสั่งไม่ได้ เมื่อสั่งไม่ได้การจัดตั้งรัฐบาล ก็ไปเอาน้องเขยมา เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเล่าอาจจะไม่ละเอียดผมไม่เก่งเรื่องการจดจำเอาน้องเขยเป็นรัฐมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือสมชายวงศ์สวัสดิ์ เมื่อเอาทายาทในครอบครัวมาสืบสานตำนาน สืบสานอำนาจเช่นนี้ก็เข้าทางฝั่งตรงข้ามตอนนั้นผมก็ไปไล่ด้วยล่ะ ผมไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาลไล่สมัครด้วยตอนนั้นเป็นเสื้อเหลือง พอสมัครออกไปก็สะใจเป็นอย่างยิ่ง แต่มาทุกวันนี้รู้ว่าสิ่งไหนเท็จสิ่งไหนเทียม เมื่อสมชายเป็นนายก ก็ไม่สามารถจะเข้าทำเนียบรัฐบาลได้เห็นไหมครับ ไม่สามารถจะเข้าได้ แล้วก็ มีการปิดล้อมสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาล จนสมชาย ต้องหลุดจากนายกรัฐมนตรี เมื่อสมชายหลุดจะทำยังไงทีเนี้ย ก็ วังที่แตกไปจาก พลังประชาชนเนี่ย ไปร่วมหัวจมท้าย กับฝ่ายประชาธิปัตย์เอ่ยนามก็ไม่เป็นไรหรอก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งก็ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งหรอกแต่สามารถรวบรวมงูเห่าได้ เขาก็ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร จนได้เป็นนายกรัฐมนตรีจนสุเทพเทือกสุบรรณออกมาทวงบุญคุณว่าถ้าไม่มีผมนะหมายถึงสุเทพ อภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นนายกหรอก เป็นนายกบ่มแก๊สแย่งชิงเขามาไม่สง่างาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันอยู่ในสายตาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยทั้งสิ้น เขาก็เลยอดรนทนไม่ได้ จึงปลุกระดม นะครับทวงคืน อำนาจ ของพรรคพลังประชาชนที่ชนะเลือกตั้งมา คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นนะมีการปลุกระดมมากันทุกเส้นทางแดง ทั้งเมืองเห็นไหมแดงทั้งแผ่นดิน เป้าหมายก็เพื่อว่าเขาอยากจะใช้สันติวิธีนี่แหละครับ สันติวิธีเพื่อบีบคั้นอภิสิทธิ์ ให้ยุบสภา แล้วมาเลือกตั้งกันใหม่ เป้าหมายเขาไม่ได้มาเผาบ้านเผาเมืองมาสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับพี่น้องประชาชนหรอกครับ แต่คนเมื่อเข้าสู่อำนาจ มันก็บ้าอำนาจ เป้าหมายจากพี่น้องประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภา ลุกลามเป็นว่า เกิดจลาจล มีการเผาบ้านเผาเมืองเผาเท็จเผาจริง ทุกสรรพสิ่งพี่น้องได้เห็นแล้ว มาเรียกร้องประชาธิปไตยจนกลายเป็นผู้ก่อการร้าย จนกลายเป็นศพ จนบาดเจ็บพิการ รอดจากสังหารก็ถูกติดคุก มันไม่สนุกเป็นอย่างยิ่ง แม้กระทั่งบัดนี้ บางคนก็ยังถูกคดีไม่มีการนิรโทษกรรม หลายคนก็บอกว่าการที่ใช้ความรุนแรงทำลายสถานที่ราชการเผาศาลากลางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยต้องแยกคดีออก ถูกต้องแล้วแต่ผมอยากจะทบทวนว่า คดีเหล่านั้นเกิดขึ้นมาจากการเมืองทั้งสิ้น อยู่ดีๆเขาจะไปเผาไหมศาลากลาง มันเกิดขึ้นจากอะไร เอาไว้แค่นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจนพลวันสังหาร 99 ศพนั้นยังหาจุดจบไม่ได้ทั้งที่อัยการศาลชี้ว่ากระสุนมาจากฝั่งทหาร แต่ก็พยายามลากคดีนี้ให้ยาวนาน จนหลักฐานบางอย่างหายไป เพราะว่าถ้าปฏิบัติ ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเจ้าหน้าที่รัฐหลายคน ผู้นำรัฐบาลหลายคนในขณะนั้นจะถูกสอบสวนกระบวนความถูกตามดำเนินคดี สิ้นอนาคตอย่างแน่นอน เนี่ยครับ อยากทบทวนว่าพี่น้องประชาชนเหล่านั้นเนี่ยเขาออกมาเพื่อใคร ก็นายใหญ่ซึ่งอยู่ต่างประเทศ เหมือนจะยุยงส่งเสริม ให้พี่น้องประชาชนเหล่านั้นฮึกเหิม ต่อสู้ เพื่อกอบกู้ความเป็นธรรม ผลสุดท้ายพี่น้องก็ถูกสลายการชุมนุมนายใหญ่ก็ถูกข้อหา112ด้วย นึกถึงคำของอาจารย์จตุพร การต่อสู้ทุกครั้ง ฝ่ายอำนาจฝ่ายสสฝ่ายพรรคการเมือง แม้เขาจะแพ้พ่าย เขาก็ยังมีอำนาจเชื่อมฝ่ายกับฝ่ายรัฐบาล ยังจัดสรรผลประโยชน์กันได้เพราะฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านบางทีมันก็เป็นฝั่งเดียวกัน แบ่งปันผลประโยชน์กัน แต่ประชาชนยังเป็นประชาชน ฝ่ายนั้นไปได้ประโยชน์ประชาชนก็ยังเป็นประชาชนฝ่ายนั้นไปเป็นรัฐมนตรีประชาชนก็ยังเป็นประชาชน ตายก็คือประชาชน ติดคุกก็คือประชาชนบาดเจ็บก็คือประชาชนไม่เคยได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาเลย เป็นนั้นว่าประชาชนกลายเป็นเหยื่อทางการเมือง อย่างแท้จริง ประชาชนเอาจริงเอาจัง เกลียดชังข้างแค้นแน่นหนัก คิดว่าเขาแสดงเรื่องจริง คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริง แต่ฝ่ายการเมือง เขาคิดเป็นเรื่องผลประโยชน์ เอาประชาชนเป็นเครื่องมือ ด้วยเหตุที่เอาประชาชนเป็นเครื่องมือนี่เอง การค้นหาความจริงเสื้อแดง 99 ศพรวมทั้งข้าราชการด้วย จึงหาจุดจบไม่ได้เสียที วันนี้ พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้ถูกกระทำย่ำยี มาอย่างยาวนาน ได้เป็นรัฐบาลสมศักดิ์ศรีแล้ว นายใหญ่จากเร่ร่อนจรจัด พลัดบ้านพลัดเมือง ตอนนี้ก็ได้กลับบ้าน อาบน้ำสุขสำราญอยู่กับหลานในจันทร์ส่องหล้าแล้ว แต่เขายังไม่มีการแถลงข่าว แบบเอาจริงเอาจัง ว่าเราจะไล่ล่า มือสังหารคนเสื้อแดง เอามาดำเนินคดีให้ได้ถ้าเราเป็นรัฐบาล และเราจะไม่ให้มีการสังหารประชาชนในเมืองหลวงเช่นนี้เกิดขึ้นอีกอย่างเด็ดขาด เพื่อไทยเงียบกริบ ไม่ได้แสดง ความมั่นอกมั่นใจ ให้กับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงแม้แต่น้อย นะครับเหมือนจะกลัวเหมือนจะหงอย เป็นไก่ตายบาท นะครับ เลยมีแกนนำเสื้อแดงซึ่งไม่ได้เป็นสสวรชัยเหมะ นะครับ และก็ อีกหลายคนวันนี้หลายคนแน่นอน มาทวงถามเรื่องนี้ ว่ามันจะจบลงอย่างไรคดีก็ใกล้สิ้นสุดแล้ว จึงใช้วันที่10 เมษายนของทุกปีไปรำลึกการชุมนุม รำลึกสดุดีความกล้าหาญของพี่น้องคนเสื้อแดงที่กล้าสละชีพ เพื่อปกป้องนายใหญ่ แต่วันนี้นายใหญ่เหมือนจะปกป้องเผด็จการคนที่สังหารประชาชน มันสวนทางกันเอาแค่นี้นะครับ ค่อยไปรับฟังนักวิชาการท่านอื่นเขาเจียระไนจำแนกแจกแจง ถึงปลีกย่อย ขอคารวะวิญญาณเสื้อแดงทุกท่าน แม้แต่การเลือกตั้งหลังจากอภิสิทธิ์ยุบสภาในขณะนั้นนะครับ เอาหน่อยหนึ่ง อภิสิทธิ์ยุบสภาหลังจากสังหารประชาชนแล้ว มีส่วนร่วมอย่างไรก็ไม่ทราบ ขนาดเขาปราศัยหาเสียงนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นรัฐบาลรักษาการในขณะนั้นผมจำได้ มาปราศัยหาเสียงที่ แถวแถวสังหารเสื้อแดงนี่แหละในใจกลางเมืองกรุงเทพ ยังใส่ร้ายป้ายสีผีคนเสื้อแดงเลยว่าเป็นผู้ก่อการร้าย เห็นไหมครับ ถูกยัดเยียดข้อหาเช่นนี้ คนดีๆกลายเป็นผู้ก่อการร้าย ถ้าวันใดวันหนึ่ง วิญญาณผีผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นมาสิงสถิตประชาชน และเริ่มต้นต่อสู้บูแหลกลานเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน เมืองไทยมันจะอยู่อย่างไรล่ะครับ ลองสดับรับฟังไว้ได้ฝ่ายอำนาจฟังไว้บ้าง อย่าหลงแต่อำนาจมองประชาชนเป็นทาส มึงไม่สามารถมีปากมีเสียงได้ ก็อันตรายเป็นอย่างยิ่งในภายภาคหน้า เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ นายกเศรษฐามานครศรีธรรมราช ชื่นชมพี่น้องชาวนครบางคน ขึ้นป้ายต้อนรับนายกรัฐมนตรี บอกว่า เราไม่เอาเงินดิจิตอล 10,000 บาท แต่อยากได้เงินสด ขอคารวะพี่น้องชาวนครจริงๆไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง แต่ในป้ายนั้น เป็นสิ่งที่ต้องการของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ คงไม่มีใครอยากได้เงินดิจิตอลหรอกครับ อยากได้เงินสดๆกันทั้งนั้น ผมจึงถามไปยังรัฐบาลว่าท่านไปกู้เงินมาเนี่ย500,000 ล้าน จะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ทราบ แล้วทำไมจะต้องมาแปลเป็นเงินดิจิตอล มันมีเงินทอนอยู่ที่ไหนใครได้ผลประโยชน์ ต้องตอบให้ชัด ฝ่ายค้านต้องไล่บี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาไปขึ้นป้ายวันนั้น แทนที่มันจะให้เป็น ที่ สว่างโจ่งแจ้งแก่สายตาประชาชน แต่มีข้าราชการบางคน ข้าราชการบางคนเป็นขี้ข้า ของเจ้านายฝ่ายข้างบน ไม่ยอมให้ประชาชนเนี่ย ไปขึ้นป้ายเช่นนั้น ได้สิ ข้าราชการทั้งหลายล้วนแต่อยู่สุขสบายดีมีรถประจำตำแหน่งมีบ้านพัก มีสวัสดิการเงินเดือนอย่างมากมายเอาไหม เอาเงินดิจิตอลจ่ายเงินเดือนข้าราชการเอาไหม เมื่อข้าราชการไปเลียนาย เช่นนี้ และก็ทุกยุคทุกสมัย ปัญหาประชาชนก็ไม่คลี่คลาย นะครับ เพราะ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความจริงว่าประชาชนต้องการอะไร ปิดบังปิดกั้นการแสดงออกอย่างแท้จริงของประชาชน ทำตนเป็นขี้ข้านาย ข้าราชการทั้งหลายต้องสำนึกหน่อยนะครับ พอนายกจะมาสักทีเคลียร์เส้นทาง ไอ้ขายของริมทาง ที่เกะกะอะไรทำนองนั้นมากมายจัดระเบียบกันใหม่ แล้วทำไมเวลานายกไม่มาฝ่ายอำนาจไม่มาจึงปล่อยเกะกะกันได้ ไม่ใช่มาทำความดีขายผ้าเอาหน้ารอดเช่นนี้ เพราะฉะนั้นข้าราชการทั้งหลายเนี่ย ที่เอาใจนายจนเกินเหตุเช่นนี้จนลืมความทุกข์ยากของประชาชนลืมความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงมันไม่ใช่มีเฉพาะนครศรีธรรมราชมันมีทุกจังหวัด นี่ไง คือรัฐราชการรวมศูนย์ ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องเอาใจประชาชนหรอกเอาใจเจ้านายแล้วกูจะได้ดีกูจะแดกดี มันแค่นั้นเอง จดจำไว้นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง เราอย่ายินยอม อย่าอ่อนข้อ ต่อข้าราชการเช่นนี้ ถ้าพี่น้องประชาชนยังเกรงกลัวหัวหดข้าราชการใจคด มันก็ยิ่งเป็น กบฏต่อประชาชน นะครับขอคารวะจริงๆดังนั้นนะครับ นายกเศรษฐามาปักใต้ ก็ขอให้นำสิ่งเหล่านี้ ไปทบทวน ว่าจะแจกเงินสด หรือจะแจกดิจิตอล หรือว่าใครต้องการเงินทอนซ่อนอยู่ข้างหลัง ดังนั้นเงิน 55,000 ล้านยังไม่ต้องกู้หรอก เอาเงินใต้ดินที่มันกินสินบาทค่าสินบนช่อฉน งบประมาณไปเนี่ยปีละหลายแสนล้าน ตัดงบประมาณจากข้าราชการที่ฟุ่มเฟือย โครงการสร้างร่าง ร้ายประโยชน์ ตัดงบเหล่านั้นแล้วเอามาเป็นเงิน แจกประชาชนคนละ10,000 บาทเนี่ยไม่ต้องกู้ให้เป็นหนี้ของชาติด้วย นะครับ องค์กรอิสระต่างๆก็ ไม่ออกมาทักท้วง มีอยู่บ้างปปช.แต่องค์กรที่สีขาด ชี้สมัครสุนทรเวช ไม่เคยทักท้วง แต่พอรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ จะทำโครงการรถไฟความเร็วสูงกู้เงิน2 ล้านล้าน ไอ้หัวขาวก็ออกมาทักท้วง ว่าไม่ได้ ทำอย่างนี้จะเป็นหนี้กัน เป็นร้อยปี 60-70 ปี ทำถนนลูกรังให้หมดก่อน แล้วค่อยสร้างรถไฟความเร็วสูง อยากจะถามองค์กรนี้ไปว่ามันหน้าที่เหรอ หรือว่าเสือกต่อหน้าที่หรือว่าขยายอำนาจหน้าที่ เมื่อวานนี้ ได้ไปร่วมสังเกตการณ์กับการเปิดตัว ของพรรคก้าวไกลไปเจอโดยบังเอิญที่โรงแรมวังใต้ ในเวทีได้เจอกับสสก้าวไกลสมชายฝั่งชนจิต บอกว่าการที่จะยุบก้าวไกล ในการเสนอแก้ไข112นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ถูกข้อหาล้มล้างการปกครอง ข้อหาล้มล้างการปกครองคือการยึดอำนาจ การใช้กำลัง แต่นี่เขาใช้ระบบสันติวิธี แก้ไขกันในสภา ผ่านกันกี่หลายวาระก็ยังไม่ทราบผ่านทั้งสสสว ว่าจะอนุญาตให้แก้ไขหรือไม่ แก้ไขอย่างไร ใช้สภาแก้ปัญหา ที่มันขัดแย้ง อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงก็ได้ เมื่อใช้สภาแก้ปัญหาไม่ได้ กลายเป็นกบฏกลายเป็นล้มล้างการปกครองสส.สมชายบอกว่ามันไม่ถูกต้อง มันมีเรื่อง ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ ที่จะกำจัดสกัดกั้นก้าวไกล พรรคการเมืองมีหน้าที่เสนอนโยบาย เสนอไปแล้วนโยบายอย่างบางทีก็เป็นจริงไม่ได้เพราะในสภาไม่ผ่าน ดังนั้นเนี่ย การที่มาระราน จ้องจะยุบก้าวไกลด้วยข้อหาล้มล้างการปกครอง เพราะไม่รู้มันจะใส่ข้อหาอะไร เอาก้าวไกลออกไปจากเส้นทางการเมือง และมันจะได้กินเมืองต่อไป เรื่องนี้แม้จะยุบก้าวไกลจริงๆแต่จะยุบอุดมการณ์อันสูงส่งจะยุบความเชื่อของพี่น้องประชาชนไม่ได้ ไม่ว่าก้าวไกลเขาจะไปอยู่ในซากอะไร ถ้าเขายึดหลักการเช่นนี้ คนจะไม่ทอดทิ้ง เมื่อวานนี้ ก็ได้เจอกับดร.มาโนช เพชรชูใส่เสื้อให้ ประกาศตัวลงสมัครนายกอบจ.ก้าวไกล แต่เขายังไม่คัดเลือกจังหวัดสุราษฎร์ธานี เท่าที่ได้สัมผัสดร.มาโนชบอกว่า ทุกวันนี้งบอบจ.เนี่ยเน้นไปที่ถนนหนทาง สร้างสาธารณูปโภค เป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่เน้นไปสร้างคุณภาพชีวิตประชาชน ในด้านวิชาชีพอะไรต่างๆหลายท้องที่สุราษฎร์ธานียังขาดไฟฟ้าขาดน้ำประปา ไม่รู้เขาปล่อยมาได้อย่างไร สิ่งที่น่าประทับใจของดร.มาโนชก็คือว่า บอกว่าจะไม่ให้มีเงินทอน ในอบจ.สุราษฎร์ธานีอีกต่อไป ประกาศคล้ายๆกับบิ๊กแจ๊สปทุมธานี ดังนั้นนะครับ ท่าน ดร.มาโนช ประกาศจุดยืนเช่นนี้อย่างแท้จริงเข้าไปปกป้องเงินทอน เข้าไป ใช้ภาษีประชาชนทุกบาท ให้ลงสู่ประชาชนอย่างแท้จริง คาดว่าถ้าได้ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทุกท้องที่ ในสุราษฎร์ธานี และก็ต่อต้านการซื้อเสียงจัดเลี้ยงประชาชนอย่างจริงจัง ดร.มาโนชก็อาจจะเป็นแสงสว่างให้ชาวสุราษฎร์ นะครับได้ ให้ออกจากแดนอิทธิพล การเมืองท้องถิ่นบ้านใหญ่ ก็น่าจับตาดร.มาโนชว่าจะได้รับการ คัดสรรจากพรรคก้าวไกลหรือไม่ ก็ขอให้กำลังใจดร.มาโนชและทีมงาน สร้างการเมืองใหม่ การเมืองเก่าการเมืองฉกฉวยประโยชน์การเมืองเครือญาติการเมืองผูกขาดงบประมาณ ขอให้พอกันที นะครับขอเป็นกำลังใจให้ดร.มาโนชและทีมงาน ต่อสู้กับบ้านใหญ่ เป็นที่พึ่ง ให้กับพี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีและจะได้เป็นตัวอย่าง ของอบจ.ใสสะอาด จังหวัดอื่นๆจะได้นำไปเป็นตัวอย่าง นะครับไม่ใช่ว่า บางจังหวัด แม่เป็นนายกอบจ.ลูกเป็นสสก็คอยไปกำกับแม่ ตกลงแล้ว มีนายกอบจ.จริงและนายกอบจ.ร่างทรง อย่างเช่นรัฐบาลในขณะนี้เขาบอกว่ามีนายกตั้ง2 คน จริงเท็จอย่างไร พี่น้องประชาชนก็จับตากันไป โชคดีปลอดโรคปลอดภัยครับ